20แล้วอันนี้ได้ไปแล้ว กดเลย เออ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
เมื่อกี้ ไปโดนนิดนึง พี่เอ็ม พี่เอ็ม cap ยัง พี่เอ็ม cap ยัง พี่เอ็ม cap ให้หน่อย พี่เอ็มพิมพ์มาอีกรอบได้ไหม เมื่อกี้ cap ของพี่เอ็มยัง
แคปแล้วค่ะ ของพี่เอ็ม
โอเค พี่เอ็ม cap แล้วเนาะ
พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ มีสายเดี่ยวไหมมีรอแป๊บหนึ่งมีเต็มเลย มาแล้วสวัสดีค่ะ
พี่เอ็มไปแล้วนะ
โอเค ถึงว่าหายจีจีทีม ไม่เมื่อกี้มันค้างก็เลยออกแล้วก็เข้าใหม่
อ่ะขออันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแบบเดียวกันสีฟ้าน่ารักมาก สีฟ้าแต่อันจริงมันไม่เข้มเท่าในนี้นะ อันจริงเบอร์ 20นะคะ
20 เบอร์ 20
390เหมือนกันสีฟ้า สีฟ้า 390ค่ะ มีป้ายเหมือนเดิมนะคะ ของใหม่ยังไม่เคยใส่นะคะ ของใหม่ยังไม่เคยใส่ 390 บาทเท่านั้น
กูเอาดีแมนน่ารักอะ
เอาปะ
กูเอา
อ่ะ
โอเคไม่มีแหละ กิ๊กเอา เขียนไว้ตรงนี้นะ
ก็คือตัวนั้นไม่ได้กำไรอะไรเลยนะ <laughs> ลืมอ่ะ
21เปรี้ยว
ลืมว่าซื้อมาประมาณ400อ่ะ
เออ มันแพง สีม่วงน่ารักปะ
อ่ะตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อคลุมสีม่วง แบรนด์นี้เขาขายเท่าไหร่นะลืม
พี่ฟ้าเธอใส่ได้นะ
ภูริแอนมี ภูริแอนมี ไม่แน่ใจว่าเขาขายเท่าไหร่เป็นพันปะ
น่าจะพัน
1,100 1,100มั้ง ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อคลุมนะคะผ้าทวิตเหมือนกัน
แหมคุณดีดีมีตั้งหลายตัวนะคะ แบ่งกันนะคะ
นี่ นี่กระดุมทองแบบนี้แบรนด์นี้นะคะ เขาขายน่าจะพันกว่าบาทมั้งจำไม่ได้
อ่ะแล้วพี่เปรี้ยวขายเท่าไหร่ดีวะ เบอร์21นะคะ
ตัวนี้ผ้าดีมากจริงๆขอ
มีชุดว่ายน้ำค่ะ
420 420 ขอจริงๆ ตัวนี้ขอ
เบอร์ 21 420
420 ใส่หนึ่งครั้ง 420 ใส่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะ
อ่ะทวนกติกาอีกรอบ
เขียนชื่อตัวเองตามด้วยรหัสนะคะ เบอร์อันนี้เบอร์อะไรนะ
เบอร์ 21 ราคา
เบอร์ 21 นะคะ ชื่อตัวเองเบอร์ 21 ตามด้วยราคา 420 บาทค่ะ
แล้วพอเราปักหมุดแคปรูปส่งไปที่ ig pinimal.co นะคะ DM ไปได้เลย
นี่ผ้าทวิตนะทุกคนน่ารักมาก แบบนิ่มๆเลยอะไม่คัน
เออใส่สบายไปเรียน
นุ่มนิ่ม
ไปเที่ยว
นุ่มนิ่มมาก
ไปทำงานคุมไปคาเฟ่คือ
อุ๊ย ไม่ได้แล้ว ก็ฉันทำกระดุมหลุด อ่ะขอคนรับได้ เอาไปเลย เท่าไหร่เดียว <laughs> กระดุมหลุดหนึ่งเม็ด
เมื่อกี้ 490 ก็
420
อ่ะ เป็น 420
ไม่420ตอนแรกที่ขายเท่าไหร่เดียว300
อ๋อ เฮ้ย ลดไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
300กระดุมหายหนึ่ง
อ่ะ 300 เราใส่คลุมอยู่แล้ว
กระดุมหายหนึ่ง เออใส่คลุมไม่ได้ติดกระดุม
21 300 บาทค่ะ
ขอคนไม่ซีเรียสนะคะ300
เฮ้ย นั่นไงมีคน
คุณจีนพิมพ์มาใหม่ได้ไหมเอาคุณแม่ปูได้ไปนะคะ
โอ้ยคุณจีน
คุณจีนไม่ได้อ่ะ
คุณจีนขอโทษด้วยนะคะ
คุณแม่ปูได้ไปนะคะ 300
อ่ะแม่ปูแคบ